มาขายของครับ
ที่งาน บัณฑิตน้อยใช่ไหมครับ ศูนย์เด็กเล็กพรรณา ยายก็มานะ
ครับ ยายก็มาครับวันนี้นะ
ครับรอตามารับครับ ขายดีไหมครับพ่อค้าวันนี้ รวยไหมวันนี้รวยไหม เห็นปลาไหมครับ กัดเห็นปลาไหมครับ
มันเปียกไหมเนี่ย เนี่ย
ข้างบนมันไม่เปียก ของนะครับอ่ะ ไปเออวางไว้ ไปถือไปเร็วยก ยกตรงนี้นี่ อ่ะ ตามมารับแล้วครับ อ่ะ